ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ พบเจอกับผมช่างหยัด NSR ซิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ EP นี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการประกอบซีล ชุดซีลปั้มน้ำนะครับ เทคนิคการประกอบของผมจะไม่เหมือน ช่างท่านอื่นนะครับ ก็ มัน ช่างแต่ละคนก็เทคนิคต่างกันนะครับ ผมก็จะใช้วิธีแบบผมสไตล์ของผม ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเพื่อนๆดูแล้วก็ไปทำตาม ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้เครื่องมือแบบบ้านๆส่วนเครื่องมือหลักๆที่ผมใช้เกี่ยวกับ ซีลปั๊มน้ำพวก DAT LS อันนั้นจำเป็นต้องใช้ เครื่องมือดูดเครื่องมืออัดขันเข้าไปนะครับ ใช้เครื่องมือ ตัวนั้นจะวุ่นวายนะครับ เพราะว่ามันตัวนั้นเวลาเราเปลี่ยน คารถเปลี่ยน โดยที่เราไม่ได้เอารถเอาเครื่องลงอ่ะ เราต้องใช้เครื่องมือ ผมก็มีเครื่องมือตัวนั้นอยู่ แต่ว่าอันนี้ ของ NSR มันง่ายนะครับ เราจะ เปลี่ยนแบบ สไตล์ง่ายๆ เอาไว้ให้เพื่อนๆไปลองทำ กับรถตัวเองดู นะครับ ง่ายๆ เอามาแนะนำโอเค มาเริ่มกันเลยครับ เราก็จะมีซีลนะครับ เราจะ ตอนนี้เป็นซีลแท้เลยนะครับ ซีลแท้เบิกศูนย์เลย อันนี้เป็นซีลปั๊มน้ำตัวนี้เป็นซีลแกนปั๊มน้ำนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนไปเลยทีเดียว แท้เบิกศูนย์ ตัวนี้เป็นซีลวัดรอบ แท้เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับ เมื่อเราถอดพวกนี้ออกแล้วนี่ นะ เดี๋ยวกล้องมาดูตรงนี้เป็นซีลเทียมทุกตัวเลยนะครับ เป็นซีลเทียมทุกตัวเลย ตัวนี้ไม่บอกว่าทำมาจากที่ไหนนะครับ แต่ผมรู้ว่าใครทำนะครับ ลูกค้า ก็รู้อยู่ อันนี้ก็เทียมนะครับ รั่วมาหมดเลย อันนี้ก็ รั่วเหมือนกัน ดูสภาพนะครับ ก็ ไม่พูดถึงแล้วกันว่าทำมาจากที่ไหนใครทำอะไรยังไงนะไม่เกี่ยวอันนั้นเราจบไป อันนี้มาดูที่ผมจะแนะนำเราล้างอุปกรณ์ อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ล้าง ขูดประเก็นทำความสะอาด ให้เรียบร้อย ให้มันสะอาดนะครับ เริ่มจาก ที่แรกเลยนะครับ ใส่ซีลแกนปั๊มน้ำเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้วิธีการประกอบซีลชุดซีลปั๊มน้ำของ NSR ทุกรุ่นนะครับ NSR 150 ทุกรุ่นจะเหมือนกัน ไม่เหมือน ก็แค่ ตาเหลี่ยมตากลมจะ เฟืองปั๊มน้ำ เฟืองปั๊มน้ำมันจะ ติดกับแกน วิธีถอดตัวนี้จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะมาแนะนำใน EP ต่อไป อันนี้เอา N4 RW FHX Phantom ก่อน เราใส่ซีลแกนปั๊มน้ำเข้าไปก่อนนะครับใส่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะ ตัวหนังสือหันมาด้านนี้นะ ใส่เข้าไปครับ วิธีใส่ก็ทาจาระบีหน่อยนะครับ ให้มันลื่นๆให้มันใส่ง่ายขึ้น ตัวนี้ยังดีอยู่ผมก็เลยไม่ทากาวนะครับถ้ามันกร่อนมันอะไรไม่เรียบนี่ผมต้องทากาวนะไอ้เบ้าซีลเนี่ยแต่นี้ตัวนี้มันยังดีอยู่ ใส่เข้าไปครับ เอามือกดมันก็เข้าแล้วครับ กดให้มันเสมอเสมอกันนะ แค่นี้ครับ เห็นไหมครับในกล้อง แค่มือกดก็พอนะครับ ใส่ด้านนี้นะครับ โอเค ทีนี้ถึงตอนขั้นตอนสำคัญละ ใส่ซีลปั้มน้ำครับ ซีลตัวใน แกะเลยนะฮะ ซีลแท้นะครับเป็นซีลแท้ คันนี้เป็นลูกค้าจากจังหวัดอุบล เป็น NSR Pro Arm จังหวัดอุบลนะครับส่งมาเช็คส่งมา นี่ซีลปั๊มน้ำแท้นะครับแท้เลย แดด LS ก็ใช้ด้วยกัน ใช้ได้ด้วยกัน ไม่เหมือนกันซีลแกนปั๊มน้ำไม่เหมือนนะ ตัวนี้มันกร่อน มันมีรอยงัดรอยอะไรมา ผมจำเป็นต้องทากาวนะครับ เพราะว่าเขาทำมาก่อนหน้านั้นมันดูสภาพก็ น่าจะพอเข้าใจนะครับทำไมผมถึงทากาวจริงๆไม่ต้องทา แต่นี้สภาพนี้ต้องทานะครับ ก็ทากาวเข้าไป ทารอบๆนี้นะครับ ทานิดเดียว อ้าว รีบไปหน่อยนะครับกลัว คลิปยาวทารอบนี้ครับทารอบนี้ ที่ผมทาเพราะว่านี่มันกร่อนหมดแล้วนะครับมันรอยงัดรอยอะไร ไปเยอะแล้ว แค่นี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ ตัวตอกซีลสำคัญมากนะครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ผมทำไว้เผื่อ ตัวนี้จะใช้ น็อตขันดูดขันอัดเข้าไปใช้กับ แดด LS นะครับแดด LS เนี่ย มันเปลี่ยนคารถเปลี่ยนโดยที่เราไม่ได้ยกเครื่องลงมันตอกยากนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ขัน เดี๋ยว เนี่ยฮะ ก็ใช้ขันดูดอัดเข้าไป นะครับมันจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่องเราก็เนี่ยขันอีกฝั่งหนึ่งมันจะมี นั่นแหละอุปกรณ์ที่ผมสร้างขึ้นนั่นแหละโอเคเดี๋ยวมันจะยาวเอาตัวนี้ก่อน NSR 150 ก่อน ใส่เข้าไปครับ ตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปแต่ว่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่าอันนี้ผมสั่งมาพิเศษวัดขอบนี้โดยเฉพาะนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ตัวนี้ ค้อนนะครับ ใช้งานก็เช็ดหน่อย ครับ เคาะเข้าไปครับ ฟังเสียงครับแน่น เรียบร้อยครับ สนิทแน่น แนบชิดเลยครับ ไม่มีรั่วแน่นอน ครับ เรียบร้อย เรามาต่อกันฝั่งนี้ครับมาต่อกันฝั่งนี้ ลูกปืนครับ ลูกปืนเราต้องทาจาระบีนะครับ จริงๆถ้าเราโอเวอร์ฮอนก็ควรเปลี่ยนครับตัวละไม่กี่บาทแต่อันนี้เขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าทำมาแล้ว ทำจากช่าง ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่ขอบอก อันนี้เป็นลูกปืนที่เขาติดมากับรถแหละไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่ผมมองแล้วไม่ได้เปลี่ยน ก็อย่าไปว่ากันนะครับเพราะว่างบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เทคนิคต่างช่าง ผมจะใส่ด้านเดิมของมันนะครับด้านเดิมของมัน ปึ๊บเนี่ยฮะด้านเดิมของมัน ใส่ลูกปืนเข้าไปครับเคาะเข้าไป อุปกรณ์ง่ายๆบ้านๆนะ อย่าลืมเนี่ยฮะอย่าลืมตัวรองนะ เคาะให้มันเข้าไป เสมอกันนะครับไม่ใช่ว่าเอียงด้านหนึ่ง ลงด้านหนึ่งนะค่อยๆเคาะใจเย็นๆ ครับ จริงๆถ้าเรามีตัวเนี้ยก็ง่ายนะครับแต่มีอยู่แต่ไม่ได้เตรียมมาก็เอาง่ายๆบ้านๆก่อนให้เพื่อนๆไปทำ ไปใช้กับรถตัวเองก่อนง่ายๆก่อน ฟังเสียง แน่นครับ เรียบร้อยนะครับ มาต่อที่ แกนปั๊มน้ำนะครับ แกนปั๊มน้ำ ทาจาระบีครับป้องกันซีลแกนปั๊มน้ำปลิ้นนะ ใส่เข้าไปครับค่อยๆดันนะอย่าดันอย่า เขาเรียกอะไรอ่ะอย่าทำรุนแรงเดี๋ยวซีลปลิ้น ใส่เข้าไปครับเรียบร้อย ใบพัดนะครับ ถ้ามันยังสวยไม่ต้องทากาวแต่นี่ ก็ตามสภาพนะครับ ผมจำเป็นต้องทากาว นิดนึงทานิดนึง ถ้ามันยังสวยยังอะไรไม่ต้องทาก็ได้ครับ แต่เนี่ย มันเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วมัน ก็ขอกันไว้ดีกว่า ทากาวไว้ ใส่เข้าไปครับ ล้างทำความสะอาดให้มันสะอาดก่อนนะครับ ครับ ตะกี้เขาใส่ตัวนี้มา ดูขนาดมันอ้วนมันหนานะครับมันใส่เข้าไปแล้วมัน ไม่สุดเนี่ย มันโผล่เยอะ ของแท้กับของเทียมนะครับ อันนี้เขาใส่มาก่อน ก็อย่าพูดถึงนะครับเพราะว่าเขา ว่าทำจากไหนอะไรยังไงไม่ต้องนะฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ จะมีแหวนนะครับ จะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวรอง นะครับ ใส่เข้าไปครับ เห็นไหมครับแล้วมันจะมีด้านอยู่ อันนี้ผมจะใส่ด้านเดิมเขา ด้านเดิมก็คือด้านนี้ ครับ ใส่เข้าไปครับ ถ้าใส่พอดีใส่ถูกใส่มันจะไม่แน่นไม่ฝืด มันจะไม่แน่นไม่ฝืดนะครับ ไม่ฝืดมากไม่หลวมมาก เห็นไหมครับคนละเรื่องเลยกับที่ผมก่อนผมถอดออก เบอร์14ปากตายเหมือนเดิมครับ ครับผม บล็อก เบอร์12หรือตัว T12 ก็ได้ ขันเข้าไปแค่แน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมากแค่แน่นพอ ปึ๊บ เรียบร้อยครับขันมือเดียวพอนะ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนี่คือ วิธีการใส่ซีลปั้มน้ำมันจะหมุนง่ายครับลื่นไม่รั่วแน่นอนลื่นด้วย นี่ เมื่อตะกี้หมุนไม่ได้เลยนะครับขนาดมีเฟืองตรงนี้ยังหมุนไม่ได้เลย นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาประกอบเฟืองครับเฟืองก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไร นี่ เฟืองวัดรอบนะครับ ดูตามมือผมนะว่ามันมีแหวนตรงไหนบ้างนะครับ หย่อนเข้าไปครับ เห็นไหมครับเห็นไหมตรงนี้ ดูชัดๆ ใส่เข้าไปครับ ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เรียงแหวนข้างในให้มันดีๆ ครับ ให้มันลงสนิทลงสุด นี่ยังไม่สุด อันนี้ไม่สุดน่าจะเขาน่าจะทำมาก่อนแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอเคาะก่อนนิดนึง เบาๆ
ให้น้องสอนหน่อยให้น้องสอนหน่อย
โอเค
เอาสิ
สุดแล้วหมุนดูลื่นโอเค
เอาไปด้วยกันขี่เร็วๆนั่งนี่
ก็เรียงแหวนข้างใน แล้วก็ใส่ซีลวัดรอบครับ
เล่นด้วยลูกให้น้องเล่นด้วย
ซีลวัดรอบแท้เบิก
เขาไปของมาเลยค่ะ
คลิปอาจจะยาวหน่อยก็ ผมอยากให้ทุกคนได้ความรู้นะครับ
น้องเล่นด้วย
ตอนนี้ไม่ต้องทากาวนะครับ ดูแล้วมันไม่สึก ส่วนมากตรงนี้จะไม่ค่อยสึกเพราะว่ามันน้ำมันมันมาเลี้ยงตรงนี้ ทาจาระบีแทนนะ ทาจาระบี นะ
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ทาจาระบีนะครับ ทาในรูด้วยก็ได้ ใส่เข้าไปเอาด้านนี้ออกนอกนะครับเอา เนี่ยด้านนี้ออกนอกนะ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ใช้ตัว T เบอร์ 10หรือตัวตอกซีลก็ได้แต่ผมจะใช้ตัว T เบอร์ 10เพื่อนๆจะได้มีอุปกรณ์ทำ ถ้าเป็นตัวตอกซีลผม ไปให้ลงกลึงเขาทำมาก็หลายร้อยอยู่นะครับก็เดี๋ยวเอาตัว T เบอร์ 10นะแป๊บหนึ่ง ตัวทีเบอร์ 10นะครับ ตรงนี้อย่าคมนะครับ ไม่คมนะ ห้ามคม เคาะเข้าไปเลยครับ นี่ ง่ายๆเลย เคาะเข้าไปเลยครับ ใช้ค้อนยางนะ อย่าใช้ค้อนเหล็กค้อนอะไรที่มันรุนแรงนะครับ เคาะเข้าไปเลยครับผม เบาๆ ฟังเสียงได้ยินไหมครับ เสียงเปลี่ยนแล้ว สุดแล้วครับ หมุนดู ลื่นครับ ลื่น นะครับ แค่นี้เอง นะครับ มันก็อาจจะเป็นที่ผมทำประจำ ทำทุกวันมันก็เลยคล่องก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อนๆก็หัดทำดูก็ไม่ยากนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาประกอบตัวนี้ครับ สลัก เฟืองปั๊มน้ำ ยัดเข้าไป เฟืองปั๊มน้ำ ด้านที่มีร่องสลัก เข้าด้านใน คลิปล็อก ถ้าสมมุติว่า เราไม่มั่นใจว่ามันจะแน่นไม่แน่น เราก็บีบเข้าก่อน บีบเข้านิดนึง นิดเดียว ให้มันแน่น มันก็อยู่ที่ดุลพินิจช่างนั่นแหละ ว่าจะนะครับ โอเค ใส่เข้าไป ดูมันจะมีด้านคม กับด้านมน หันด้านคมขึ้นนะครับ ริมทาง แค่นี้เองครับ กดเข้าไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เช็คดูให้ลงร่องก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับผม ง่ายนิดเดียว จริงๆผมทำเร็วกว่านี้นะอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็น มันจะไม่ฝืด เห็นไหมครับ แล้วก็ลื่น ไม่รั่ว ไม่กินกำลังเครื่อง ไม่รั่วง่าย ไม่ร้อน อะไรที่ฝืดๆมันจะร้อนครับ เห็นไหม ง่ายๆนิดเดียว เห็นไหม ลื่น จบ เป็นอันจบพิธีครับ ก็ไปประกอบได้เลย แค่นี้เอง ง่ายไหมครับ แค่นี้ครับ ก็นี่อะไรเก่า อันนี้ไม่เยินด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่พังด้วย ผมไม่ได้งัดนะ ผมใช้วิธีที่ ไม่เหมือนเพื่อนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ครับ ตอนนี้เขาลองแหวนมา2ตัวเลย ผมเอาออกไปตัวหนึ่ง เพราะว่าไอ้เนี่ยมันหนา มันฝืด เขาเลยต้องลองมา2ตัว ขนาดลอง2ตัวยังฝืดเลย ดีนะที่เฟืองไม่แตกอ่ะ ครับ ดูตรงนี้ดำไหม้ไปเลย ก็ประมาณนี้ สำหรับ EP นี้ก็ เอาวิธีการ ประกอบซีลปั้มน้ำ NSR 150 SP หรือ NSR 150 ทุกรุ่นจะคล้ายๆกัน ต่างกันที่เฟืองเนี่ยต่างกันที่เฟืองปั๊มน้ำกับแกนปั๊มน้ำแค่นั้นเอง ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกันใส่วิธีเดียวกันซีลเบอร์เดียวกัน ใส่ได้นะครับ ยันแฟนทอมก็เหมือนกันนั่นแหละ ครับแต่โครงสร้างอะไรอาจจะไม่เหมือนก็ช่างมัน โครงสร้างฝาเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ยังปวดอยู่แล้วก็รถจักรยาน
ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาความรู้ดีๆมาฝากให้เพื่อนๆลองไปหัดทำลองไปฝึกทำนะครับ เทคนิคการทำแต่ละคนจะไม่เหมือนกันผมจะทำแบบนี้ นะครับ มันง่ายด้วยแล้วก็ไม่ อะไรเราไม่เสียหายด้วยครับ ไม่มีการเคาะแงะแงะอะไรเลย ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ ทั้งเพจทั้ง ช่องช่างหยัด NSR ซิ่งทั้งเพจ ช่างหยัด NSR ซิ่งรับทำรถ 2T 4T ทุกรุ่นนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาให้เพื่อนๆดู นะครับ ผมจะรับทำทุกรุ่นนะครับ 4 จังหวะ 2 จังหวะ ยามาฮ่า คาวา ฮอนด้า ซูซูกิ นะครับ ได้หมดเลย 4 จังหวะ 2 จังหวะ ทำทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะจูนรถ remap นะครับ ได้หมดนะครับ รถยนต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเองก็มีเพื่อนๆเส้นสายครับ มีเพื่อนๆมี อะไรก็แนะนำกันไปนะครับ ก็ ดูแลกันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ยาวแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อน จะมีอะไรดีๆมาฝากกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ